กล้องหน่อยลูก
คิดถึงปีโป้กับโปเต้นะลูก ไปอยู่บ้านใหม่ที่แสนอบอุ่นนะ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนนะลูกเนาะ ไปอยู่ที่บนธรรมชาติแล้วเป็นอยู่บนภูเขานะ หวังว่าลูกทั้งสองคงอยู่ได้นะ แล้วก็จะให้คนที่เขาเอาไปเลี้ยงบ้านใหม่นะคะ จะคอยให้เขาอัปเดตรูปส่งมานะคะ ว่าการเป็นอยู่ของปีโป้และน้องโปเต้เป็นยังไงนะคะ ก็คือตอนเนี้ยอยู่บนรถแล้วกำลังจะเดินทางไปสู่ดอยอะไรนะ ไปอยู่บนดอยอะไร ไปอยู่บนดอยหลวงนะคะ คิดถึง คิดถึงนะ บ๊ายบาย สวัสดีก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปีโป้กับโปเต้ คิดถึงนะลูก ว่างๆ แม่จะไปเยี่ยมหานะ จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ